นี่ครับหอยแครงบ่อ
โอเค
นี่ ไอ้วังครับกุ้งขาว
ใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับนี่ครับ ไปหาหอยครับ นี่ครับโฉมหน้าคนอยากกินหอยแครง ลำบากเพื่อนเลย
เดี๋ยวพาไปโซนตรงนู้นก่อนไม่รู้มีตัวเปล่า
ไปนั้นนะ มีประตูน้ำนะครับโอ้โหธรรมชาติมาก
แต่ตรงนี้ลงไม่ถึงอ่ะ
เกาะลึกเกาะเรือเปล่า
อยู่ไงวะ
เดี๋ยวมารับก่อนมารับแขกก่อน
ไกลนู้นเลยอะ
มันลึกเกินเกินกูว่ายน้ำไม่เป็นนะโจ้
ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้
ตรงนี้ลึก
ไม่ต้องกลัวโจหรอกตรงนี้มันลึกมาก
ครับวังจ่าอุ๋ยนะครับ
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
วังจ่าอุ๋ยครับ เรากำลังเดินทางไปไปหาจุดงมหอยกันนะตอนนี้ยังไม่ถึงครับตอนนี้ลึกอยู่ข้างในยังลึกอยู่เป็นโซนนู้นนะที่ว่าจะเป็นหอยจะอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปหากัน
เฮ้ยมันเจอแล้วมันเจอแล้ว
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าอ่ะ
ไปแล้ว
ดูพี่แมนเจอครับดูครับ
เฮ้ยเฮ้ยหอยจุดแหลม หอยจุดแหลม
หัวไม่ มองไม่เห็นเลยเหี้ยได้ยัง
เฮ้ยโอ้ย ลูกจาก เดี๋ยวก่อน
กลัว เฮ้ย อย่าลงพร้อมกันนะเดี๋ยวพี่แก่นคว้างเยอะไง
อ่าอ่า
โอ้โหก็ตื้นแค่นี้จะกลัวอะไรเนี่ย
เอาตื้นเหรอโอ้โห
เออ
นี่ครับหอยแครงบ่อ
โอเค
ได้แล้วครับสองตัว
เออ ก็จะได้แต่ละบาทนะครับ ตัวเก่าเปล่า
เต่าไม่โดนอ่ะ
อืม
นานจัด
มัน
ลงลึกนะ
เฮ้ย เอาเลย
ช่องอย่างเงี้ยแม่งทำได้หลายอย่างนะไปหา
นี่
อะไรก็ได้
ไอ้วังครับกุ้งขาว อันนี้ขาวธรรมชาตินะ แต่ดูนะ เห็นเนี่ยตรงนี้ไหมกีมันเนี่ย จะตัดเฉียงเลยนะ เห็นปะมันจะไม่ตรงนะเนี่ยขาวธรรมชาตินะ เห็นกีตรงนี้ปะ
อืม
เห็นไหมเห็นปะ อุ้ยชิวหาย
เรียบร้อยไปแล้ว
ผลประกอบการครับวันนี้
อ่ะเพราะวันนี้ที่ได้ก็จะมีปูทะเลปูเนื้อไซส์ประมาณสี่ขีด
อืม
หนึ่งอ่าไซส์สี่ขีด
อ่า
พอๆกันใกล้ๆกันสี่ขีด
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนี้โอ้โห
อ่าแล้วก็มีหอยแครง
ได้มานี่แพงก็
ไซส์จัมโบ้
ประมาณสัก สองสามโลครับเป็นหอย
สองสามโลครับเนี่ย
ใหญ่นะ
ก้นวัง
ใหญ่ มาก
อืม
อืมได้กินละวันนี้
เออ
กี่ชั่วโมงเราลงกันไป
คุณนานอยู่นะ
ชั่วโมงกว่านะเนี่
นานนะ
เอาเรื่องอยู่นะเอา
ยได้เนี่ยได้
เออ
เรื่องอยู่นะ
ชั่วโมงกว่าใช่กว่าจะได้กินนะถ้าอยากกินสดๆนี่คือแบบต้องยอมเหนื่อยอ่ะเออ
ก็ใครชอบเน้นแบบลุยๆนะก็มาได้
เออ
ติดต่อได้มาได้ใช่
ก็เรียกว่ากินกินบรรยากาศดีกว่าครับนะกินบรรยากาศ
ใช่ติดต่อได้ เดี๋ยวตอนเย็นเราตัดไปตรงที่ว่าเราทำกินกันดีกว่า
ฝากกดติดตามช่องวังจ่าอุ๋ยไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ Ep หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ